นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ลบหลู่ อาเพศ ที่ป่าชุมชนแห่งนี้มีศาลไม้เก่า ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีผีเจ้าปู่ที่เข้ามาอาศัยอยู่ ชาวบ้านมักจะมาขอพรต่างๆ บ้างก็มาขอหวย ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคน และวันนี้เต้ยกับเจดก็มาที่ศาลเพื่อตั้งใจจะมาขอเลขเด็ด
เจ้าปู่ครับ ขอเลขเด็ดหน่อยนะครับ สองตัวก็ได้ สามตัวก็ดี
ไอ้เต้ย เอ็งเคยมาขอกี่ครั้งแล้ววะ
อ๋อ นี่เป็นครั้งที่สอง
แล้วครั้งก่อนเอ็งถูกไหม
ไม่ถูกว่ะ เฉียดไปนิดเดียว
ก็แสดงว่าเจ้าปู่ให้หวยแม่นๆนะสิ
เฮ้ย แม่นอยู่นะ หลายคนเคยถูกจนได้ซื้อรถป้ายแดงก็มี คนที่มาขอพรก็สมหวังกันไป ขอลูกก็ได้ลูก ของที่หาย ขอให้ได้คืน ก็ได้คืน
มันจะขนาดนั้นเชียวหรือ
ของแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะเพื่อน
ถ้าข้าจะลบหลู่แล้วมันจะเป็นอะไรวะ ก็ข้าไม่เชื่อนี่ว่า ข้าว่าเจ้าปู่อะไรนั่นไม่มีอยู่จริงหรอก
ถ้าเอ็งไม่เชื่อก็ไม่ต้องขอ ก็แค่นั้น จบไหม
เจดไม่พูดอะไรต่อ แล้วเดินไปที่ต้นไม้ข้างศาล ไอ้เจดยืนฉี่รดต้นไม้แบบไม่เกรงกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น
เฮ้ย ไอ้เจด เอ็งทำอะไรแบบนั้นวะ
ก็ฉี่ไง เอ็งไม่เห็นหรือไง
ข้าเห็น แต่เอ็งไปฉี่ตรงนั้น เดี๋ยวก็เจอดีหรอก ไม่เคยมีใครกล้าลบหลู่ผีเจ้าปู่นะโว้ย
ผีมีจริงสักที่ไหน เกิดมาข้าไม่เคยเห็นผีสักที
ไม่เคยเห็น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนี่ว่า
ช่างเถอะ เอ็งขอหวยเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วจะได้ไปจากที่นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ไป
เกิดอะไรขึ้นเนาะช่วงนี้ก็ไม่มีข่าวว่าพายุจะเข้านี่ว่า แล้วทำไมลมพัดแรงอย่างนี้
ในกลางดึกหมาก็หอนส่งเสียงดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ที่บ้านไอ้เจด ขณะที่ไอ้เจดนอนอยู่นั้นก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเมื่อรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมานั่งทับ โอ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้โอ้ย หายใจไม่ออกโอ้ยโอ้ยจะจะช่วยด้วยจะช่วยด้วย เออ สิ้นเสียงไอ้เจดก็ขาดใจตาย
กล้าลองดีกับกูก็ต้องเจอแบบนี้แหละ <laughs>
เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่รู้ข่าวการตายของไอ้เจดก็พากันมาดู
มันมีโรคประจำตัวหรือเปล่าแม่น้อย
ไม่มีค่ะพี่ มันแข็งแรงดี มันน่าจะไหลตาย บาดแผลก็ไม่มี
อ๋อไม่น่าเลยพี่เสียใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่สม
ผู้ใหญ่เมื่อวานผมกับไอ้เจดไปขอหวยที่ศาลในป่าชุมชนแล้วไอ้เจดมันก็ไปฉี่รดต้นไม้ที่อยู่ข้างศาลผมว่ามันน่าจะโดนผีเจ้าปู่ตามมาเอาชีวิตแน่เลย
เฮ้ยจริงหรือเต้ย
จริงครับผู้ใหญ่ผมเตือนแล้วมันก็ไม่ฟังว่าจะไปลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น
ถ้าเองเตือนแล้วมันไม่ยอมฟังก็แสดงว่าดวงไอ้เจดมันคงถึงคาดแล้ว คาดอะไรผู้ใหญ่เพื่อนคลาดนาข้าวหรือเปล่า มันใช่เวลาเล่นไหมผู้ช่วยดวงถึงคาดพูดง่ายๆก็คือถึงวันที่ต้องเสียชีวิตนั่นแหละ อ๋อเข้าใจแล้วเพื่อน หลังจากชาวบ้านช่วยกันฝังศพไอ้เจดเสร็จแล้วท้องฟ้าก็มืดครึ้มเหมือนว่าฝนใหญ่กำลังจะมา ฝนใหญ่จะมาแล้วลุง
ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ฝนธรรมดานะ หมู่บ้านเราต้องเกิดอาเพศที่ไม่ดีแน่นอน
ใช่หรือครับลุง
ข้ามีลางสังหรณ์อย่างนั้น อีกทั้งเหตุการณ์ต่างๆมันก็แปลกไป
จะเกี่ยวกับที่ไอเจดมันไปลบหลู่ศาลเจ้าปู่ที่ป่าชุมชนหรือเปล่าพ่อ
ก็เป็นไปได้ แต่ว่าไอ้เจดมันก็ได้ชดใช้ความผิดที่ไปลบหลู่ด้วยการเสียชีวิต ทำไมผีเจ้าปู่ยังไม่หยุดอีกนะ
พ่อคิดว่าที่ฟ้าครึ้มฝนเกิดจากผีเจ้าปู่ทำหรือครับ
ใช่แล้วดูเหมือนว่าผีเจ้าปู่คงจะไม่หยุดแค่นี้
แบบนั้นก็แย่สิครับลุงต้องหาทางแก้นะครับ
ให้ผ่านคืนนี้ไปก่อน ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่อยว่ากันอีกที
ครับลุง เวลาประมาณหนึ่งทุ่มฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ในตอนเช้าชาวบ้านก็พากันบ่นว่าน้ำท่วมนาข้าวจนเสียหาย
น้ำท่วมนาข้าเสียหายหมดเลย
นาข้าก็เหมือนกันนี่ตกแค่คืนเดียวนะถ้าตกสักสองวันน้ำคงท่วมหมู่บ้านเป็นแน่
ก็ใช่น่ะสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ตั้งแต่เกิดมาน้ำไม่เคยท่วมนาข้าเลย
ที่บ้านลุงสม งานเข้าแล้วพ่อน้ำท่วมนาข้าวชาวบ้านหลายคนเลยนาผมก็ท่วมครับลุง โชคดีผมไม่มีนาเหมือนคนอื่นน้ำก็เลยไม่ท่วม
เป็นอย่างที่ข้าสังหรณ์ใจไม่ผิด หมู่บ้านเราเกิดอาเพศแล้ว
แล้วมีวิธีแก้อาเพศหรือเปล่าพ่อ
ก็มีอยู่วิธีเดียว
วิธีไหนครับลุง
พวกเราต้องไปทำพิธีขอขมาผีเจ้าปู่ที่ศาลในป่าชุมชน
งั้นก็รีบไปเลยครับเดี๋ยวฝนตกลงมาอีกท่วมข้าวตายหมดไม่เหลือแน่
โอเค งั้นก็ไปกัน เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างที่ร้านแม่จัน เอาไปเซ่นไหว้เจ้าปู่ด้วย
ครับลุงครับพ่อพี่โด่งไปด้วยกันไหม ไปไป แล้วทั้งสี่คนก็ไปที่ศาลซึ่งอยู่ในป่าชุมชน ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงศาล
พวกเอ็งเงียบไว้นะอย่าเพิ่งพูดอะไรจนกว่าข้าจะบอก
ครับลุงครับพ่อครับลุง แล้วลุงสมก็ท่องคาถาเพื่อขอขมาผีเจ้าปู่
โอมทะฐานมังสากังวเรทีตามโสเจ้าปู่มะสังขอขมานะยัง พวกกระผมเป็นตัวแทนของชาวบ้านโป่งงามทุกคนมาขอขมาท่านผีเจ้าปู่ขอผีเจ้าปู่จงให้อภัยและอย่าได้ถือสาสิ่งใดที่พวกกระผมได้ทำผิดต่อท่านเลยนะครับคนที่มาลบหลู่ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
ทันใดนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า
ดีดีพวกเอ็งรู้ความดีรู้จักมาขอขมา ผู้ใหญ่บ้านเอ็งต้องบอกลูกบ้านทุกคนว่าอย่าให้มาลบหลู่ข้าเอ็งรู้ไหมว่าข้าต้องคอยดูแลและคอยควบคุมธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลมีหนำซ้ำยังต้องคอยทำให้คนที่มาขอพรต่างๆได้สมหวังอย่างที่ขอบางคนก็มาขอหวยข้าก็ให้ถูกบ้างแต่ก็ไม่ทุกคนเพราะข้าไม่สนับสนุนเรื่องการเสี่ยงโชคเอ็งเข้าใจที่ข้าพูดไหม
ผมพูดได้ไหมพ่อ
ได้ได้พูดเลย
ครับพ่อ ผมเข้าใจที่ท่านผีเจ้าปู่บอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกชาวบ้านทุกคนไม่ให้มาทำอะไรที่เป็นการลบหลู่ท่านผีเจ้าปู่อีกนะครับ
ดีมากน้ำที่ท่วมนาข้าวพรุ่งนี้น้ำก็จะลดแล้วข้าวก็จะงามเหมือนเดิมแค่นี้แหละนะข้าขอตัวกินไก่ก่อน
ครับท่านผีเจ้าปู่ขอบคุณมากครับ นี่สินะทำผิดคนเดียวสวยกันทั้งหมู่บ้าน
ก็ใช่นะสิ ไปพวกเรากลับ
ครับลุงครับพ่อ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่มีใครกล้าที่จะลบหลู่ศาลเจ้าปู่แห่งนี้อีกเลย
บ่ดีเด้อพี่น้องให้ลบหลู่พี่เจ้าปู่อยู่ป่าชุมชนเพิ่นอยู่มาตั้งนานมีคนไม่รู้ทำลบหลู่บ่ยานจุดจบคนนั้นก็คือสิ้นชีวิต ลบหลู่เจ้าปู่เกิดอาเพศผู้บ่ ฝนตกใหญ่ฟ้ และฟ้าร้องหมู่บ้านเดือดร้อนข่าวในนาน้ำท่วมลบหลู่เจ้าปู่ มันบ่ดีหูบอ พวกลุงสมต้องมาขอ ขอขมาพี่เจ้าปู่ มาขอขมาอย่าได้ถือสาเลยไก่ย่างเหมือนเคยที่นำมาให้พี่เจ้าปู่ใจดีบอกอย่าให้มีต่อไปอาเพศทั้งหลาย ก็หายทันที ไว้เด้อพี่น้องอย่าลบหลู่พี่เจ้าปู่พี่ท่านคอยค้ำชูคุ้มครองชาวบ้านถ้ามีศรัทธาก็ยกมือไหว้ท่านขอพรอธิษฐานให้อยู่ดีมีแหง ลบหลู่เจ้าปู่เกิดอาเพศผู้บอฝนตกใหญ่ฟ้าและฟ้าร้องหมู่บ้านเดือดร้อนข่าวในนาน้ำท่วมลบหลู่เจ้าปู่ มันบ่ดีหูบอ พวกลุงสมต้องมาขอ ขอขมาพี่เจ้าปู่ มาขอขมาอย่าได้ถือสาเลยไก่ย่างเหมือนเคยที่นำมาให้ พี่เจ้าปู่ใจดีบอกอย่าให้มีต่อไปอาเพศทั้งหลายก็หายทันที บอดีเด้อพี่น้องให้ลบหลู่พี่เจ้าปู่อยู่ป่าชุมชนเพิ่นอยู่มาตั้งนานมีคนไม่รู้ทำลบหลู่บ่ยานจุดจบคนนั้นก็คือสิ้นชีวิต ไว้เด้อพี่น้องอย่าลบหลู่พี่เจ้าปู่พี่ท่านคอยค้ำชูคุ้มครองชาวบ้านถ้ามีศรัทธาก็ยกมือไว้ท่านขอพรอธิษฐานให้อยู่ดีมีแหง ลบหลู่เจ้าปู่เกิดอาเพศผู้บอฝนตกใหญ่ฟ้าและฟ้าร้องหมู่บ้านเดือดร้อนข่าวในนาน้ำท่วมลบหลู่เจ้าปู่ มันบ่ดีหูบอ พวกลุงสมต้องมาขอ ขอขมาพี่เจ้าปู่ มาขอขมาอย่าได้ถือสาเลยไก่ย่างเหมือนเคยที่นำมาให้พี่เจ้าปู่ใจดีบอกอย่าให้มีต่อไปอาเพศทั้งหลาย ก็หายทัน ที
ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ